กลับมาพบกับอีกแล้วนะคะ กับเครื่อง Green Test วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือ หัวไชเท้า หัวไชเท้าโอซื้อมาจาก ห้าง Big C นะคะ Big C หัวไชเท้านะคะ เดี๋ยวโอจะบอกมันว่า เรียกอีกอย่างว่า ผักกาดหัว มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีน มีฤทธิ์เป็นยาเย็น มีรสเผ็ดร้อน ซึ่งถือได้ว่ามีประโยชน์ต่อการทำงานของปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ การรับประทานหัวไชเท้านะคะ ดิบๆ หรือสุกๆ ก็ได้ แต่ ถ้ารับประทานแบบดิบๆ นะคะ จะให้ประโยชน์มากกว่า ประโยชน์ของหัวไชเท้านะคะ มีทั้งหมด 39 ข้อ เดี๋ยวรายละเอียดโอจะให้ใต้โพสต์นะคะ เดี๋ยวมา test กันเลย โอจะ test จากผิวด้านนอกก่อนนะคะ ที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ ว่า ค่าความปลอดภัยจะเท่าไหร่ เริ่มกันเลยค่ะ เครื่องนะคะ แล้วก็มาที่ผัก เริ่มกันเลยนะคะ โอจะวัดจากผิวด้านนอกก่อนนะคะ ว่าค่า เท่าไหร่ มาเริ่มกันเลยค่ะ สตาร์ทเลยนะคะ อยู่ที่ 1,300 ค่ามาตรฐานนะคะ ต้องไม่เกิน 1,000 มิลลิกรัมต่อกิโล แต่นี้เกินมา 1,300 ก็รับประทานอย่างระมัดระวังนะคะ หรือรับประทานในปริมาณที่พอเพียง เดี๋ยวโอจะมา test อีกนะคะว่า ในถ้าเราปอกเปลือกแล้ว ค่ามันจะยังเท่าเดิมไหมหรือน้อยกว่า เลยนะคะ ตัดหัวไชเท้าครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อมา test ผิวด้านใน อันนี้คือด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ค่าไนเตรตกันนะคะ เช่นเดิม เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็กดเลือกที่เมนู ก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็กด start ดูกันนะคะ โอ้ค่าข้างในอ่ะ กดจากด้านนอกอ่ะ มันมีค่าอยู่ที่ 1,300 แต่ยังไงก็เกินค่ามาตรฐาน 1,000 มิลลิกรัมต่อกิโล นี่เทสจากด้านในนะคะ ขึ้นมาเป็น 1,600 ก็รับประทาน อย่างระมัดระวัง แล้วก็รับประทานอย่างพอเพียงนะคะ ก็ ผักผลไม้มีประโยชน์นะคะ แต่การรับประทานก็ต้องในปริมาณที่พอเพียง เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับร่างกายนะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกันกับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวรายละเอียดโอจะลงให้นะคะ ที่ ประโยชน์ของหัวไชเท้านะคะ มีทั้งหมด 39 ข้อ เดี๋ยวจะลงให้ไว้ใต้โพสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย